แม่หญิงการะเกดในบุพเพสันนิวาสเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนชอบมาก และได้มีภาคสองออกมาแล้วในตอนนี้ และกลายเป็นละครที่สนุกตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยทีเดียวสำหรับบุพเพสันนิวาสที่เรตติ้งล่าสุดออกมาเป็นที่น่าพอใจ เมื่อกวาดตัวเลขในกทมไปได้ถึง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตัวเลขทั่วประเทศอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งอันที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องน่าเซอร์ไพรส์อะไรมากมาย เพราะละครเรื่องนี้มีคอละครติดตามรออยู่แล้ว เนื่องจากสร้างมาจากนวนิยายชื่อดังที่ถูกตีพิมพ์มากกว่า สามสิบ รอบ ที่สำคัญกระแสก็มาแรงตั้งแต่เริ่มมีการประกวดดำเนินการสร้างและวางตัวนักแสดงเลยทีเดียว บทแม่หญิงการะเกดนางเอกของเรื่องนั้น แต่เริ่มเดิมทีเบลล่ารานีไม่เคยเป็นตัวเลือกแรกๆ ที่แฟนนิยายอยากเห็นมารับบทนี้ด้วยซ้ำ โดยบทแม่หญิงการะเกดในจินตนาการของแฟนนิยายกว่า เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือแต้วณฐพร ด้วยรูปร่างหน้าตาตรงตามบทประพันธ์มากที่สุด ในขณะที่ฝั่งผู้จัดอย่างนอง ประกาศว่าจะมอบบทนี้ให้กับชมพู่อารยากำลังเปรี้ยงสุดขีดจากละครดอกส้มสีทอง ก็มีอันต้องเลื่อนการถ่ายทำออกไป ท่ามกลางเสียงวิจารณ์จากชาวเน็ตว่าชมพู่ไม่เหมาะสม กับบทบาทด้วยการประกอบทั้งปวง และชาวเน็ตยังคงออกโรงดันแต้วแบบต่อเนื่อง กลายเป็นกระแสดราม่า แล้วในที่สุดเมื่อเปิดกล้องถ่ายทำจริงๆ ปรากฏว่าบทการะเกดตกเป็นของเบลล่ารานีไปแบบพลิกโผสุดๆ และสุดท้ายเบลล่าก็ทำออกมาได้ดีมากๆ เรียกเสียงชมเกรียวกราวเลยทีเดียวค่ะ